ค่ำนี่แลงนี่ <coughs> มานั่งเศร้าๆมานั่งเหงาๆ อยู่ทุ่งนา อีกมื้อหนึ่ง โอ้ยบรรยากาศก็เลย คนกรุงเทพบ่มีเวลาได้คิดจั่งซี้ดอก มีแต่ รีบเร่งแข่งกับเวลา อืม คนบ้านนอกแหล้วมานั่งกินลมชมเดือน ตื่นเช้ามาก็ชมแสงตะวัน ทอแสง ยามมื้อแลง อ่าก็คอยส่อง อีเกิ้งโอ้ยบ่แม่นดวงตะเว็นอัสดง อืม เดี๋ยวมานั่งท่าให้มัน ตกดินนี่ล่ะมื้อนี้ บ่มีเวียกเนาะ โอ้ยทำไมมันมืด